เจ้านายจ๋าเหมียวว่าเราน่าจะพอเท่านี้นะ ดูจากสภาพเจ้านายแล้วเนี่ยเหมียวทนดูไม่ได้เลยจริงๆ กระดูกของเจ้านายมันหักไปแล้วตั้งหลายชิ้นนะ ตอนนี้เลือดก็ท่วมจอแล้วด้วย เหมียวใจเย็น ฉันกำลังพยายามหักกระดูกตัวเองอยู่ ทำไมล่ะ ก็เพราะว่านี่มันเป็นเกมหักกระดูกไงเหมียว เอาแล้วตอนนี้แหละของจริง นี่คือการเหินฟ้าเพื่อทำให้คะแนนของเรามันเยอะ โอ้โห อะไรกัน นี่มันสนุกแล้วเนี่ย ใช่แล้วล่ะเหมียว ยิ่งกระดูกหักเยอะเท่าไหร่เนี่ยคะแนนเราจะมาเต็ม นี่มันไม่ใช่เรื่องจริงใช่ไหม วิกปลิวเลย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox ค่ะ วันนี้นะคะพี่ซีจะพาน้องๆเนี่ยมาหักกระดูกกัน เออเจ้านายในความเป็นจริงน้องๆอย่าไปทำตามนะมันอันตรายนะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าเกมนี้เนี่ยมันเป็นเกมที่สร้างขึ้นมาเพื่อให้เรานะคะ มาเสี่ยงอันตรายค่ะ มันเป็นการจำลองภาพว่าถ้าเกิดว่าเรานะคะตกจากที่สูงเนี่ยกระดูกของเรามันจะเป็นยังไง เออก็พิการไงเจ้านาย ดูจากสภาพแล้วไม่น่ารอด ในความเป็นจริงอย่าไปกระโดดจากที่สูงเด็ดขาดนะคะคำเตือนเลยว่านี่มันเป็นเพียงแค่เกมห้ามลอกเลียนแบบ เจ้านาย เอาแล้วเอาแล้วเพื่อนๆมากันเต็มเลย ทุกคนเอาจริงดิ ใช่แล้วล่ะเหมียว เกมนี้เราจะต้องทำการจำลองตัวเองนะคะ ให้ตกจากที่สูงค่ะอุ้ยอุ้ยหัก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 แน่ หักแน่อุ้ยอุ้ยคะแนน ชักกระเดวเลย <laughs> สนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะเนี่ย มันคือความตื่นเต้นรูปแบบใหม่ของเกมนี้ใช่ไหมเนี่ย พี่ฮะกระดูกพี่หักแล้วเป็นไงบ้างครับเนี่ย อ๋อพี่ทำการต่อกระดูกเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคมาเล่นกันต่อเลยดีกว่าสำหรับแบบนี้นะคะเขาก็มีด่านให้เราเล่นมากมายเลยค่ะ แต่ว่าแต่ว่าในการปลดล็อกแต่ละแมปนั้นเนี่ยเราจะต้องใช้เงินนะคะที่ได้จากการ Survivor กระโดดลงมาเนี่ยนะคะ ในการสะสมเงินแล้วก็ไปแลกเปลี่ยนกับด่านนั่นเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่ซีก็สามารถปลดล็อกได้นะคะทั้งหมดสี่ด่านแล้ว ตอนนี้เรามาเริ่มต้นการ Survivor กระโดดกระดูกกระโดด เอ้ยอะไรเนี่ยเจ้านายพูดอะไรไม่รู้เรื่อง ดูสิเหมียวสภาพฉันตอนนี้ <laughs> เหมือนนอนชมวิวไหม ตกแล้วอุ้ยตกแล้วตกแล้วอุ้ยแต่ว่าอันนี้นะคะเป็นการตกแบบนิ่มนวลค่ะ ยิ่งเราตกนะคะ แล้วเราปลิวออกนอกโลกไปเลยเนี่ยคะแนนของเรานะคะจะเยอะมากๆเลย เออเออนี่เรามานอนปิกนิกกันกลางทุ่งหญ้าใช่ไหม เออเหมียวมันก็สบายดีนะ ดูสิได้ยินเสียงกรอบแกรบไหมล่ะ กระดูกของฉันเนี่ยเริ่มจะหักแล้วแหละ ดูแล้วสยดสยองพี่กรณ์น่ะ โอ้ยตอนนี้นะคะ ก็ถลายไปเรื่อยๆเลยถลายไปตามสายลม อ้าอ้า อะไรกัน อุ้ยเหมียวตกแล้วตกแล้วโอ้ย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 คะแนนก็เยอะพอสมควร <laughs> การหักแบบนี้นะคะ บอกตามตรงว่าถ้าเกิดเป็นความจริงนะคะ รับรองตายแง่แก่ เผากันเลยทีเดียว มาไปกันต่อเลยดีกว่านะคะ ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาดนี่คือคำเตือน ไปกันเลยวู้ฮู้ พี่ฮะตามผมมาเลยวู้ฮู้โอ้โหนี่คือการแข่งกันนะคะเนี่ยว่าใครถลายได้ไกลกว่ากัน เจ้านายระวังนะระวังหลังถลอกโอ้โหเหมียวนี่มันเป็นเกมชีวิตจริงฉันไม่มีทางทำอย่างนี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหหน้าทิ่มดินเออเหมียวก็จุ๋มดินเหมือนกันเนี่ยเหมียวจำได้นะตอนนั้นนะเหมียวกระโดดลงจากต้นไม้นะกระโดดผิดท่าขาเหมียวหักเลยใจเย็นนะเหมียวฉันจะพาเธอไปหาหมอเดี๋ยวนี้เหมียวบอกว่าตอนนั้นนะตอนนี้เหมียวปกติแล้วเหมียวไม่อยากหาหมอโอเคโอเคสำหรับแบบนี้นะคะเขาก็จะมีการอัปเกรดให้เราด้วยนะคะซึ่งตัวเราเองนะคะจะต้องสะสมเงินแล้วก็มาทำการอัปเกรดตัวเองค่ะไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดกระดูกของเราให้มีความแข็งแกร่งหรือว่าหักแล้วได้คะแนนเพิ่มมากขึ้นนะคะตอนนี้นะคะพี่ซีก็อัพไปบางส่วนแล้วค่ะตอนนี้เนี่ยขอเลือกเป็น map นี้ละกันอ่านี่เป็น map สกีอะเหมียวเตรียมตัวเตรียมใจรับมือกับน้ำแข็งที่หนาวเหน็บได้เลยนะ พี่คะพี่มั่นใจแล้วเหรอว่าพี่จะไปนะหนูคาดว่าเราจะต้องหนาวหนาวแน่ๆเลยค่ะไม่ต้องกลัวนะถ้าหนาวก็มากอดเหมียวได้เลยจริงเหรอเหมียวซังใช่แล้วล่ะกอดทีละคนนะเดี๋ยวเหมียวแบนนะโอ้โห เหมียวเธอใจดีมากเลยนะเนี่ยเออเหมียวรักทุกคนพี่คะพร้อมแล้วเราไปกันเลยว้าว ไปแล้วนะเหมียวซังอุ้ยตอนนี้ทุกคนไปหมดแล้วเอาไงดีคะน้องคะพี่คะเอาไงดีหนูว่าหนูจะไปก่อนไม่นะคะพี่จะนำทางไปเองหนูไปก่อนโอ้โหโอ้ยน้องนำไปแล้วค่ะโอ้ยแขนหลุด <laughs> ความหนาวนะคะทำให้แขนของเราเป็นสีเทาเจ้านายแขนเทามันเกิดจากการอัปเกรดเออเจ้านายขาชี้ฟ้าเลยนะเนี่ยโอ้โหกระโดดมาแค่แป๊บเดียวนะคะขาของเราก็ชี้ไปบนท้องฟ้าซะอย่างนั้น มามาเล่นด่านนี้กันดีกว่านี่นะคะเราสามารถเลือก map ได้ค่ะพี่ซีขอเลือกเป็น map นี้อีกละกันอีกหนึ่งรอบนะคะเพื่อจะได้ดูโอ้โหใครผลักพี่ซีคะพี่คะหนูคิดถึงพี่มาเร็วมาเร็วมาเร็วตอนนี้นะคะน้องๆบางคนเนี่ยในเกมนะคะก็อาจจะยังไม่ได้ทำการปลดล็อก map ต่อไปนั่นเองค่ะก็ขอเล่นกับน้องๆอีกสักพักหนึ่งแล้วกันนะ เจ้านายเหมียวกลัวเหมียวกลัวอะไรเออเหมียวสั่งเธอนี่มันอ่อนตลอดกาลเลยดูสิฉันกลับหลังกระโดดเลยโอ้โห โอ้ยโอ้ยโอ้ยขาลอย ขาลอยนะคะตอนนี้โอ้ แบบนี้มันมันปิ้วมันปิ้วโอ้ยโอ้ยได้คะแนนค่อนข้างเยอะเลยนะคะจำนวนเงินเนี่ยมากมายเลยทีเดียวเชียวค่ะ เจ้านายแล้วนี่ด่านอะไรเนี่ยตอนนี้นะคะด่านมันทำการสุ่มให้พี่ซีค่ะนี่ก็คือ map ที่พี่ซีทำการปลดล็อกนะคะในด่านแรกเนี่ยก็คือด่านสกีเนี่ยนะคะมันก็จะให้เราเล่นนะคะตอนแรกเริ่มกันทุกคนเลยแต่ map ที่น้องๆเห็นพี่ซีเล่นในตอนนี้นะคะก็คือการที่พี่ซีปลดล็อกจากการเก็บเล็กผสมน้อยจากเงินในเกมนั่นเองค่ะไม่ใช่เงินที่เป็นเงินจริงๆนะเป็นเงินที่ได้จากการ เก็บเล็กเก็บน้อยในการกระโดดและกระดูกหักค่ะเออเจ้านายกระดูกหักเนี่ยมันฟังแล้วโหดร้ายชะมัดอุ้ยด่านนี้ด่านนี้เนี่ยมันมันอะไรเนี่ยโอ้ยโคตมโอ้โห โอ้โหหายใจไม่ออกแล้วโอ้โหจมน้ำไปเลยนะคะโอ้โหความรุนแรงของแต่ละแมปนะคะมันก็มีความทวีคูณเจ้านายเพื่อนโป๊อีกแล้วอ่ะเพื่อนที่เล่นกับเราไม่ชอบใส่เสื้อผ้าตลอดเลยโอ้ยเหมียวอย่าพึ่งอย่าพึ่งชวนคุยโอ้โห ความรุนแรงของแบบนี้นะคะมันเหมือนกับว่าพอเราเด้งไปโดนอีกฝั่งหนึ่งใช่ไหมมันก็กระเด้งมาโดนอีกฝั่งหนึ่งทำให้เรานะคะปะทะกับแรงที่โดนเรากระทบกันไปกันมาโอ้โหกระดูกนี่หักหลายท่อนเลยค่ะโอ้โห ลอยขาลอยตอนนี้นะพี่ซีก็ขอเล่นแมปแบบสุ่มไปก่อนละกันโอ้โหดูท่า <laughs> หนาวจังเลยโอ้ยเหมียวใจเย็นตอนนี้เนี่ย <laughs> สภาพเรา นี่มันเป็นอะไรที่สนุกสนานหากระจายนะคะแต่ความเป็นจริงห้ามไปทำนะคะ มาไปกันต่อโอ้โห กลิ้งเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ยสไลด์โอ้เจ้านายนี่เจ้านายตายท่าไหนเนี่ย โอ้ยเหมียวเธออย่าฮาฉันสิความฮาเนี่ยนะมันเกิดจากท่าทางเวลาที่เรากระโดดนะคะแต่ละท่าเนี่ยมีความฮามากพอสมควรเลยทีเดียวเชียวมาไปอีกด่านหนึ่งโอ้โหด่านนี้มันก็รุนแรงเหมือนกันนะคะเนี่ยอึ๊บอึ๊บอึ๊บตอนนี้พี่ซีกำลังเล่นเพื่อปลดล็อกอีกแมปหนึ่งนะคะ หายใจไม่ออกอีกแล้วโอเคเหมียวตอนนี้ล่ะเราจะไปที่ด่านใหม่กันแล้วไปลุ้นกันนะคะว่าด่านใหม่เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร เจ้านายด่านอะไรน่ะพี่จ๋าเล่นกับหนูอีกสักแมปหนึ่งนะขอเป็นแบบนี้นะนะคะนะคะขอร้องพริกใช่แล้วล่ะเล่นกับฉันอีกด่านหนึ่งนะด่านนี้ละกันไปกันเลยพวกเราโอเคนะคะตอนนี้ขอเล่นแบบนี้อีกครั้งหนึ่งละกันไปอีกรอบหนึ่งค่ะใครกระดูกหักเยอะสุดคนนั้นชนะเตรียมตัวนะเตรียมตัวนะโอ้โห ผมไปก่อนแล้วครับโอ้ยแขนลอยโอ้โหอุ้ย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 ตอนนี้นะมันมันติดมันติดหูฝืดเล็กน้อยเจ้านายเหมียวว่ามันน่าจะเป็นแรงเสียดสีระหว่างตัวเจ้านายกับต้นหญ้านะโอ้ยเหมียวตอนนี้ไปแล้วโอ้ โหโอ้โหขาหายไปเลยทีเดียว <laughs> โอเค แบบนี้นะคะเล่นเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะปลดล็อกด่านต่อไปได้แล้วล่ะไปดูกันเลยนะคะว่าเราจะไปเล่นที่ด่านไหนกันนี่ตอนนี้ปิดท้ายด้วยอันนี้โอ้ พี่ฮะเล่นกับผมอีกด่านหนึ่งอุ้ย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 กระโดดอย่างเมามัน <laughs> เหมียวจมน้ำหลายรอบมากเลยนะเนี่ยเจ้านายไม่เป็นห่วงเหมียวเลยใช่ไหมเหมียวบอกตามตรงนะว่าฉันน่ะเป็นห่วงเธอจากใจจริง ฉันแถมให้อีกครั้งหนึ่งละกันโอ้ยตานี้ได้ตังค์เยอะแน่นอนค่ะ ปลิวออกนอกโลกว้าวสู่ความว่างว้างอันไกลโพ้นโอ้ยได้เหรียญเต็มโอ้โหถ้าเกิดว่าเราปลิวอย่างนี้นะคะคะแนนมาเต็มเลยค่ะโอ้โหตอนนี้นะคะพี่ซีก็เก็บตังค์ได้พอสมควรค่ะก็ได้เวลานะคะที่จะกลับฐานทัพของเราและนี่นะคะก็คือหน้าจอแบบเต็มๆนั่นเองค่ะเขาก็จะมีเมนูให้เราเลือกมากมายไก่กองนี่พี่ซีทำการปลดล็อกแล้วด่านที่พี่ซีปลดล็อกก็คือด่านนี้นั่นเองค่ะไปดูกันเลยนะคะว่าความรุนแรงของมันเนี่ยจะขนาดไหนพร้อมแล้วก็ไปเลยวู้ฮู้ ลื่นชะมัดอุ้ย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 มันเป็นด่านที่มีโคลนตมแล้วก็มีก้อนสีดำๆเจ้านายนี่มันสิวหัวช้างชัดๆเหมียวได้เวลาสู่ความว่างๆอันไกลโพ้นเตรียมตัวห้าสี่สามสองอ้าอ้าวู้ฮู้ โอ้โหสนุกสนานพาเพลินมากๆเลยนะคะหัวจุ่มดินเลยทีเดียวเชียวใครนะคะที่ชื่นชอบแบบนี้ก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะจ๊ะอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะวันนี้พี่ซีกับเหมียวซังและเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บจุ๊บ ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะน้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซีก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook เลยนะไม่จำกัดเทคนิคในการวาดนะคะส่งกันเข้ามาเยอะๆเลยน่ารักสุดๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครไงกดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะดูคลิปนี้หรือยังสนุกนะจะบอกให้อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะจุ๊บจุ๊บนะทุกคน